เป็นไงลูก พออาบน้ำให้ดีขึ้นยัง มาป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ มาทีไรก็เอาแผลมาฝาก อาบน้ำอาบท่าบางทีลูกเอ้ย ยิ่งหน้าหนาวมาหาพ่อตอนเย็นๆแล้วพ่อก็ไม่อยากอาบให้ใช่ไหมกลัวมึงหนาว เออ เจี๊ยบ หันหน้าทางนี้หน่อยลูก เจี๊ยบหันหน้าทางนี้หน่อย เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบหันหน้าทางนี้หน่อยสิลูก เจี๊ยบเอ้ย ดูกัดกล่องโฟมแบ่งหมด <laughs> หิว <laughs> มาหาพ่อตอนพ่อหลับ <laughs> บอกแล้วอย่ามาหาพ่อตอนพ่อหลับ <laughs> พ่อเลยไม่รู้ว่า แฟนหนูมากัดหรือว่าตัวหนูมากัดกันแน่ กล่องโฟมแหว่งเลยกินซะลูกปลาทูอะสบายเนื้อสบายตัว เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบมองหน้าพ่อสิลูก เจี๊ยบมองหน้าพ่อทางนี้ เจี๊ยบเอ้ยไม่หันหน้ามาเลย หันหน้าหันหนวดมาเลยลูก <laughs> เอออาบน้ำแต่เช้าเออดีจังเลยลูกพ่อขยันด้วย <laughs> รักษาความสะอาด กินปลาทูกันเถอะเนี่ยเนี่ยพ่อให้เนี่ยไม่กินเลยเนี่ย เอ้า ไม่กินแล้วจะไปไหนล่ะลูก เอ้าพ่อวางไว้กับพื้นตรงนี้ก็ได้เอากินง่ายๆเอา กินอะไรล่ะลูก หนูจะกินอะไรถ้าหนูไม่กินปลาทูอ่ะ อืม ไม่กินปลาทูแล้วจะกินอะไร หนูจะไปไหนล่ะลูกฮะ พึ่งแดดล่ะลูกโอ้ยเดี๋ยว เอาเอาเอาเข้าไป นี่มันก็ จะเที่ยงแล้วล่ะลูกสิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะ โอ้มาพึ่งแดดนี่เอง เออลูกพ่อพึ่งแดด มันก็ไม่ได้หนาวอะไรนะลูก อืม ไม่ได้หนาวอะไรเลย เอา เอาเข้าไป เรื่องอะไร นอนนอนนอนโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เออ ตามสบายเอาเพลนแล้วดิ ทำไมล่ะลูก อืม ไม่กินข้าวอ่ะลูก ไม่กินข้าวกินปลาจะไปไหนอีกแล้วเนี่ย บ่นบ่นไม่รู้จะบ่นอะไรนักหนา มีให้กินก็กินสิลูกโอ้ ไปละ